ค่ะฉันชื่อน้องธาราค่ะ
อายุเท่าไหร่คะ
3 ขวบ10
3 ขวบจะ4 ขวบแล้ว
เฮ้ย
ไหนนับ
พ่อน้ำไหนกินได้
ตอนนี้อยู่ อันนี้กินได้ค่ะตอนนี้อยู่ชั้นอะไรคะ
เคที่วัน
เจวันลองนับ1 ถึง 10ให้ฟังสินับได้หรือยัง
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10แล้วก็1แล้วก็2แล้วก็3 1กับ2ได้4แล้วก็5แล้วก็6แล้วก็7 7 8 9 10 18
เฮ้ย สุดยอดเลยค่ะ แล้วคนนี้ชื่ออะไรคะสวัสดีกันค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องบัวชุมค่ะ5 6 ขวบค่ะ
อ๋อ
ธันวาจะวันเกิดหนูขอให้ทุกคนรักพ่อนะคะ
ทุกคนเป็นเด็กดีนะคะ
อันนี้กินได้ไหม
แล้วตอนนี้อยู่ชั้นอะไรคะ
เคทีหนูบวกเลขได้
ลองบวกเลขให้ดูดิ
3 1 2
เฮ้ย
เอ้ยอะไรนะ
1 บวก 1ได้
1 บวก 1 1 บวก 1ได้1 1 บวก 1 ได้ 8 1 1 1 ได้8
โอ้สุดยอดเลยค่ะ โอ้ ขอลาไปก่อนนะคะ1 บวก 1ได้1โอ้บ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
8หนูรักพ่อ
อ่ะไปกิน
เป็นไร